นี่ก็ใกล้เวลาเดียวกันกับเวลาที่เกิดอุบัติเหตุ เดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีกันเลยนะ
ได้เป็นของแกเนี่ย
หุบปากไปเลยนะ
ถ้าไม่ได้เสียเวลาชาวบ้านเขานะฮะรู้เปล่า ก็ใช่ สาธุ ขอให้สำเร็จด้วยเถอะ หนูก็ขอให้สำเร็จเหมือนกันค่ะคุณผู้หญิง
แก้ว มันต้องสำเร็จสิ อาจารย์คนนี้เขาน่าเชื่อถือมากเลยนะ ตอนแรกๆเนี่ย พี่ก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง แต่พอพี่ได้เจออาจารย์แล้วอะ พี่อุ่นใจแล้วก็มั่นใจมากในตัวอาจารย์นะ
เห็นไหมล่ะสำเร็จแน่นอนชัวร์มีเรื่องไหนบ้างที่ไอ้โนดเสนอไปแล้วไม่สำเร็จ
เกือบทุกเรื่องอ่ะ
นี่ความคิดอกุศลของเธอนี่มันเกาะแน่นผนังผังผืดจริงๆเลย
โอ้ยแกช่างสรรหาคำด่าแล้วเกินไอ้นอด
อะตบมาจูบมาจูบ
ไอ้บ้าไม่รู้เลยไป ไร้สาระ
เปิดประตูครับ
อ่านี่ที่นี่แหละครับอืม อ่ะ อ่ะเชิญทุกคนเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญทุกคนด้านในเลยครับ
ไปไปไป ตามมาครับ สวัสดีครับ
เชิญนั่งตามสบายก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้
ขอบคุณครับ
มากันพร้อมแล้วนะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็ใกล้เวลาเดียวกันกับเวลาที่เกิดอุบัติเหตุ เดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีกันเลยนะ
เฮ้ยเอารูปมาดูสิวะ จะได้จับไม่ผิดตัวเว้ย ไป